มาค่ะวันนี้อาจารย์จะมาคุยในหัวข้อ3ข้อกังวลใจนะคะ3ข้อกังวลใจของผู้ป่วยโรคไตระยะ 1-2-3A ค่ะที่เป็นปัญหาทำให้เขาอาจจะมีไตเสื่อมลงก็ได้นะคะเขามีข้อกังวลใจอยู่3ข้อมีปัญหา3ข้อของคนไข้โรคไตระยะ 1-2-3A นะคะที่อาจจะทำให้ไตของคนไข้เสื่อมลงได้นะคะถ้าคนไข้ไม่เข้าใจข้อนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลนั่งหันหน้าหันหลังก่อนนะคะโอเคได้ที่ละ นะคะ3ข้อกังวลใจนะคะของคนไข้โรคไตระยะ 1-2-3A ที่อาจจะส่งผลทำให้คนไข้ไตเสื่อมลงนะคะวันนี้ได้รับ ข้อความนี้เยอะมากๆเลยหมายความว่าพวกเราเนี่ยนะคะจะมีแบบนี้นะคะทุกคนคือเหมือนกับว่าพอไตดีขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ ตอนแรกเป็น 3A 3B นะมีบางคนนะที่เป็น 3B แล้วพอมาเป็น 3A แล้วก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะแล้วสรุปแล้วจะกินแบบไหนหรือคนที่เป็น 3A ปลายๆเนาะเป็นแบบจะไปต่ำกว่า40ต่ำกว่า45อย่างเงี้ย 3B 3A ปลายๆ 3B ต้นๆ 3A ปลายๆเนี่ยแล้วพอกินไปกินมาปรับพฤติกรรมการกินแล้วบางคนกินอาหารของอาจารย์ด้วยบางคนก็ปรับเรื่องการกินด้วยบางคนใช้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ด้วยสรุปพอค่าไตดีขึ้นเป็นระยะที่2เนี่ยจะต้องกินแบบไหนนะคะจะต้องกินแบบไหนนะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูว่า3ข้อกังวลใจของผู้ป่วยโรคไตระยะ 1-2-3A นะคะ 1-2-3A ว่า เขาจะสามารถกินอะไรได้บ้างนะคะมาเป็นคำถามเยอะมากนะคะทุกคนแม่นะคะไตดีขึ้นก็เป็นปัญหาแล้วนะคะว่าเอ๊ะสรุปแล้วกินได้หรือเปล่าหรือบางทีคนไข้เข้ามาฟังอาจารย์นะคะก็เป็นคนไข้ที่อยากจะปรับการกินอยากจะเริ่มต้นไม่อยากให้ไตเสื่อมลงกว่านี้แล้วเจอแต่อาจารย์สอนไตระยะ 3B 45 เอ๊ะแล้วเขาเนี่ยเป็นระยะ2อยู่ระยะ 3A อยู่เนี่ยเขาจะต้องกินอย่างนี้หรือเปล่าหรือเขาจะต้องกินยังไงเขากินอะไรได้ไม่ได้เนาะโอเคมาค่ะ มาคุยสิ3ข้อกังวลใจใหญ่ๆเลยนะคะที่ผู้ป่วยไตระยะ 1-2-3A เขายังกังวลอยู่แล้วก็อาจจะให้ทำให้เขาไตเสื่อมลงด้วยนะมาใครเป็นไตระยะ 1-2-3A ยกมือขึ้นเลยนะคะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกนะคะไตระยะ 1-2-3A เนี่ยที่มาดูอาจารย์เนี่ยอาจารย์ว่าน้อยนะคะน้อยนักน้อยหนาแต่ก็ต้องให้ความสำคัญกับเขานะเพราะว่าเขาก็มีหลายคนที่เขาอยากจะดูแลตัวเองมาข้อที่1ค่ะนะคะข้อที่1นะคะข้อกังวลใจข้อแรกนะคะเดี๋ยวใครเข้ามาฝากแชร์กันก่อนนะจ๊ะนะคะคุณอาเกตน้องดารานีนะคะคุณวันดีชาว TikTok สวัสดีค่ะเนาะใครเข้ามาฝากแชร์กันหรือยังแชร์กันก่อนนะจ๊ะแชร์กันก่อนเนาะ3ข้อกังวลใจนะคะมานะคะข้อแรกนะคะข้อที่1นะคะ ใครเข้ามาเนาะส่วนใหญ่จะเป็นไตระยะ 3B 45 ไงที่ดูอาจารย์แล้วอาจารย์ก็จะบอกทุกครั้งว่าโรคไตระยะ 1-2-3A อ่ะ ยังไม่น่าห่วงน่ากังวลใจมากแต่ก็ต้องปรับการกินแต่พอเป็นไตระยะ 3B 4-5 เนี่ยอาจารย์ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงก็เลยเหมือนสอนคนไข้โรคไตระยะ 3B 4-5 หรือว่าไตระยะท้ายๆระยะสุดท้ายเนี่ยบ่อยหน่อยนะคะบ่อยหน่อยเลย 90% เลยอาจารย์ จะไปบอกไป เน้นกับคนไข้โรคไตระยะ 3B 4-5 เพราะอาจารย์ห่วงเขานะคะอย่างเราเนี่ยรีบปรับตอนนี้ก็ยังทันเนาะข้อแรกค่ะข้อแรกที่เป็นปัญหาเลยนะคะข้อแรกที่เป็นปัญหาเลยนะมีใครเป็นกันบ้างนะคะมา สงสัยค่ะสงสัยแล้วก็กังวลใจแล้วก็วิตกกังวลว่าเอ๊ะเราเป็นไตระยะเนี้ย 3A เนี่ยนะคะเราจะต้องกินเหมือนโรคไตระยะ 3B 4-5 ไหม นะคะกินเหมือนกันไหม นะคะกินเหมือนกันไหมนี่เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะไตระยะที่2เจ๊ติ๋มนะคะเจ๊ติ๋มสงสัยไหมนะคะว่าเจ๊ติ๋มเนี่ยจะกินเหมือนไตระยะ 3B 4-5 ไหมนี่จะต้องมาระวังเรื่องฟอสฟอรัสเรื่องโพแทสเซียมกับเขาไหมนะคะจะต้องกินไข่ขาวทุกมื้อกับเขาไหมสงสัยไหมคะสงสัยใช่ไหมมาบางคนมีสงสัยแบบนี้นะคะอาจารย์จะบอกเลยนะว่ากินเหมือนไตระยะ 3B 4-5 ไหมจะมีการกินเหมือนกันคือ 1 เรื่องการกินเค็ม ลดการกินเค็มเหมือนเขาเลยค่ะอันนี้อันดับหนึ่งเลยเหมือนกันคุมโซเดียมถูกไหม2นะคะกินให้ครบ5หมู่เหมือนกันนะคะ3ลดอาหารที่หวานจัดพวกขนมต่างๆเหมือนกัน นะมีคำว่ากินเหมือนไตระยะ 3B 4-5 ไหมสงสัยนะ สงสัยนะคะสงสัยคือ คุมเค็มเหมือนกันค่ะ กินโซเดียมวันละไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมหรือว่าน้ำปลาวันมื้อละ1ช้อนชา นะคะถ้าเป็นวันวันพัดก็ไปตรวจสอบเอาว่าจะเติมได้เท่าไหร่นะคะ1ช้อนชาให้150มิลลิกรัมคุมเค็มเหมือนกันค่ะทุกคน ที่2ค่ะที่เหมือนกันก็คือ คุมหวานเหมือนกัน หวานหวานหวานเหมือนกันนี่ต้องคุมให้ได้เลยนะคะคนที่เป็นไตระยะท้ายๆเนี่ยระยะสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะกินหวานได้บ้างแต่เขาไม่ได้กินแบบ มากจนเกินไปหรือว่าเขาไม่กินเลยนะในนี้มีใครไตระยะ 1 2 3A หรือยากหรือว่ามีญาติเป็นไตระยะ 1 2 3A นะคะกดเลข1ให้หน่อยซิมีไหมนี่ไม่ค่อยมีมั้งนะคะแต่ที่เห็นยังไม่มี2ท่านละนะคะ2ท่านละ กินเหมือนกันคือต้องระวังเรื่องเค็ม กินเหมือนกันคือระวังเรื่องหวานจัดกินเหมือนกันคือระวังเรื่องไขมันสูงๆของทอดๆนะคะอันนี้คือกินเหมือนกันอันนี้คือกินเหมือนกันนะคะอ้าวคุณอาเกียรติก็เป็นไตระยะต้นๆดีมากเลยนะอาจารย์บอกว่าพวกคุณนี่แบบคนที่เป็นไตระยะต้นๆแล้วควบคุมอาหารเนี่ยแล้วตระหนักตื่นรู้เรื่องอาหารนี่เก่งมากเลยอาจารย์ชื่นชมเลยอาจารย์ชื่นชมเลยค่ะเยี่ยมมากกินเหมือนกันเรื่องเค็มเรื่องหวานเรื่องมันถูกไหมเนาะกินเหมือนกันคืออาหารหลักห้าหมู่ ไม่ต้องกังวล คุณกินถั่วกินงาถั่วนี่คุณแค่ระวังเรื่องไขมันแต่ถ้าคุณจะกินพวกกลุ่มธัญพืชนะคะอยากจะกินพวกนมถั่วเหลืองบ้างที่หวานน้อยนะคะอยากจะกินพวกข้าวโอ๊ตข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้บ้างนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลต้องตัดโทรศัพท์ก่อนนะคะ จะต้องตัดโทรศัพท์ก่อนนะปึ๊บโอเคนะคะ อาจารย์ไลฟ์สดอยู่นะคะเพราะนั้นตอนนี้นะคะเรื่องการกินเหมือนกันไหมอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากอ้าวมีเยอะเหมือนกันนะนี่นะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะนี่เยี่ยมมากเลยนะคะ เราต้องการจะคุมอาหารที่จะป้องกันไม่ให้ไตเสื่อมลงถูกไหมเราไปดูเลย pattern เขาหนึ่งเรื่องคุมเค็มคุมหวานคุมมัน คุมเบาหวานให้ได้เอามีอีกนะเขามีอีกเอาคิดว่าไม่มีนะคะท่านก็ต้องฝากพวกเราแชร์ด้วยแสดงว่ามีคนที่เป็นไตระยะต้นๆแล้วดีอยู่ของแม่เป็น 3A ใช่ไหมคะน้องเชียร์นะคะของแม่เป็น 3A ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไตระยะ 3A เนี่ยนะคะแต่ว่าต้องรู้ว่า 3A ไป 3A ต้นๆอีกแล้วนะ ปัญหาข้อแรกคือแบบว่ากินเหมือนกับไต 3B 4 5 ไหมนี่ นะคะกินถั่วกินงาได้นะแต่ต้องระวังเรื่องไขมันสูงนะถ้าเป็นพวกถั่วเนาะแบบไม่ใช่ว่าคุณจะไปกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์เดี๋ยวคุณไปกินถั่วลิสงเยอะๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เนาะ คุณกินได้หมายความว่าพวกถั่วเหลืองนะคะพวกกลุ่มธัญพืชพวกถั่วแดงเหมือนอาจารย์เปิ้ลไปกินสเต็กเมื่อวานเนี้ย อาจารย์กินข้าวโอ๊ตอาจารย์ชอบมากเลยนะคะข้าวโอ๊ตนะคะจะมีข้าวฟ่างเนาะมีข้าวฟ่างมีข้าวโอ๊ตมีถั่วแดงมีเม็ดเดือยนะคะมีถั่วเขียวอาจารย์ไปกินซิตเลอร์ก็ชอบตรงนี้แหละค่ะทำให้อาจารย์แบบ คืออาจารย์มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่อยากดูแลสุขภาพถึงแบบอาจจะไม่ได้แบบ 100% จ๋าน่ะแต่อาจารย์ไปกินแบบนั้นน่ะ ไปกินแบบนั้นน่ะ อาจารย์รู้เลยว่ากินไปสวยไปเลยกินแบบนั้นน่ะผู้คนจำไว้นะคะอาจารย์พูดเสมอเพราะฉะนั้นนี่ถ้าสมมุติว่าเรานะคะถ้าเราดูกันเรื่องการกิน 1 2 3 A คุณกินถั่วกินงากินข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้กินธัญพืชต่างๆได้แต่ถ้าคุณเป็น 3A ที่ปลายๆอ่ะประมาณสัก45 46 47อย่างเงี้ยคุณอาจจะกินได้แต่อย่ามาก เนาะพยายามคุมอาหารไม่ให้ค่าไตลดถูกต้องค่ะหลายคนเนี่ยคุณทัศนีคุณอมรรัตน์เนี่ยนะคะหลายๆท่านที่อยู่ในนี้ที่เป็นไต1 2 3เราคุมไม่ให้น้ำมาค่าไตลดถูกไหมแต่เราก็ไม่ใช่จะต้องวิตกกังวลถูกไหมจ๊ะที่รักโอเคไหมเนาะเราจะไม่ต้องวิตกกังวลไปเราแค่คุมให้มันอยู่ในเกณฑ์นี้ แบบไม่ให้ต่ำไปกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ได้อยู่แล้วนะคะทุกคนได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปค่ะไปบอกคนไข้นะแต่คำว่าไม่ต้องกังวลใจนี่ไม่ใช่ให้คนไข้แบบว่าละเลยจนแบบว่า ชิลเลยโอ้แสดงว่ากินได้ไตไม่เป็นไรหรอกไตไม่เสื่อมไตไม่เสื่อมนะคะอันนี้ก็สำคัญนะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลแชร์ก่อนนะคะอาจารย์เปิ้ลแชร์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้กินอะไรก็กินไปเถอะเนาะไตยังไม่เสื่อมแล้วมีด้วยนะคะคำพูดแบบว่าแม่อยากกินอะไรให้แม่กินไปเถอะเดี๋ยวแม่ก็ตายแล้วแม่ก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าคิดแบบนี้เป็นอันขาดนะคะ ไม่กลัวตายค่ะทุกคนแต่ในวันที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยอาจารย์อยากให้เราควบคุมอาหารค่ะนะคะอยากให้เราควบคุมอาหารเนาะโอเคไหมนะคะไม่ต้องคิดว่าแบบคือจริงๆอ่ะ ความตายไม่ได้น่ากลัวหรอกค่ะถ้าเราแบบตายแบบไม่ตายแบบหลับไปอ่ะอาจารย์ขอเป็นแบบนั้นแหละอาจารย์ทำงานทุกวันนี้ก็คือขอให้หลับไปแบบใบไม้ร่วงนะคะ นะโอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะกินแบบนี้อาจารย์เปิ้ลแชร์ก่อนนะคะทุกคนใครเข้ามานะคะใครเข้ามาก็ฝากแชร์ด้วยนะคะปึ๊บนะคะ นะคะ ใครเข้ามาก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ โอเค นะคะ อันนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับว่ากินอย่างไรเนี่ยนะคะให้คุณไป กลับไปทบทวน เรื่องการกินนะอาจารย์ย้ำเสมอนะคะ1 2 3 กินอะไรได้ปึ๊บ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 แล้วก็เรื่องผลไม้ที่อาจารย์เปิ้ลแชร์ไปคุณกินได้แต่กินไม่หวานมากทุเรียนก็ขอเถอะอย่ากินเถอะนะคะทุเรียนก็อย่ากินเถอะเนาะทุเรียนก็อย่ากินเถอะทุกคนนะคะก็ขอให้ควบคุมอาหารหน่อยนะคะอย่าคิดว่าแบบกินอะไรก็กินไปเถอะเนาะมันจะทำให้พอไตเสื่อมแล้วเราจะ เขาเรียกว่าเราจะใจไม่ดีเนาะเราจะใจเสียนะทุกคนเนาะไม่อยากให้พวกเราเป็นแบบนั้นนะจ๊ะโอเคไหมนะคะโอเคเนาะคุมอาหารนะคะต่อไปค่ะปัญหาคือการกินเนี่ยถ้าคุณกินถ้าคนที่ไม่เหมือนที่คุณกินไม่เหมือนกับไตระยะ 3B คือคุณไม่ต้องระวังเรื่องฟอสฟอรัสแล้วคุณก็ไม่ต้องระวังเรื่องโพแทสเซียมถูกไหมคุณ ไม่ต้องระวังเรื่องนี้นะคะโอเคไหมแต่ให้คุณไปดูว่าถ้าสมมุติว่า คุณอยากจะกินเนี่ยนะแป๊บนึงนะอาจารย์ก็แชร์ไม่ได้สักทีแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์ไม่ได้แชร์ยังไงนะคะแชร์ไม่เป็นละไปไม่เป็นแล้วนะคะตอนนี้คืออยากจะแชร์ไปให้กลุ่มเขารู้นึกไม่ออกเราต้องวิธีการแชร์ยังไง ค่ะ โอเคค่ะไม่เป็นไรนะ คุณไม่ต้องระวังเรื่องโพแทสเซียมคุณไม่ต้องระวังเรื่องฟอสฟอรัส แต่ไม่ใช่กินแบบประเภทที่ว่ากินถั่วกินงาไม่กิน โปรตีนจากไข่ขาวเลยนะคะ คุณกินไข่แดงได้นะคะคือไม่กินโปรตีนจากไข่ขาวเลยคุณก็จะกินแต่พวกธัญพืชต่างๆเพราะคุณอยากกินแบบประเภทแบบมังสวิรัติแบบเนี้ยแบบอาหารเจแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะที่รักนะมันต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้นะคะทานข้าวน้ำพริกปลาทูฟูกรอบไข่ต้ม2ฟองนะคะไข่ขาวน้ำพริกอร่อยมากค่ะเห็นไหมคะง่ายๆนะเนี่ยมื้อง่ายๆนะคะอันนี้คือมื้อง่ายๆข้อที่2ค่ะปัญหาที่2นะคะปัญหาข้อที่2สำหรับคนไข้ไตระยะ 1 2 3A ที่เป็นกันมาก แล้วทำให้ค่าไตตกลงนะคะก็คือข้อที่2คือ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง ก็ไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจเพราะว่าฟังอาจารย์อาจารย์ไม่เห็นพูดถึงเราเลยอาจารย์พูดถึงแต่ไต 1 2 3A แต่ถ้าคุณฟังดีๆนะ อาจารย์จะแทรกอยู่ในนั้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องต้องระวังอะไรบ้าง ต้องระวังอะไรบ้างอย่าลืมนะเรื่องน้ำดื่มก็สำคัญ เรื่องยาที่รักษาคุณก็สำคัญกับแต่เราจะปฏิเสธการทานยาไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องทานยาที่คุณหมอให้ถูกไหมคะแต่เราจะปฏิเสธการทานยาไม่ได้ถูกไหมคะเราก็ต้องกินยาแต่เราต้องดูว่าหนึ่งน้ำดื่มเราเพียงพอไหมอาหารที่เราทานอยู่เนี่ยมันตรงเป๊ะๆไหมบางท่านทาน2มื้อบางท่านทาน1มื้อบางท่านบอกว่าวันนี้ทาน3มื้อแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยทานมื้อเดียว ไม่มีเวลาวันก่อนทาน2มื้อวันนี้อย่างเงี้ยไตมันจะฟื้นฟูได้ยากเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับการดูแลสุขภาพโดยรวม การดูแลสุขภาพโดยรวม กินไม่เป็นเวลานั่นเองถูกไหมคะวันนี้กินมื้อนึงแต่เมื่อวานนะมีเวลาหน่อยกิน3มื้อนะแต่วันซืนอาจารย์2อาจารย์บอกเลยนะคะว่าตัวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะคะเป็นคนที่มีวินัยในเรื่องการทานอาหารมากๆเลยนะคะเมื่อก่อนนี่เช้ากลางวันเย็นเป๊ะเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้พออาจารย์เปิ้ลปรับแบบลองทิ้งช่วงการทานอาหารนะคะ เพราะว่าอาจารย์ตอนเช้าอาจารย์นั่งสมาธิด้วยออกกำลังกายด้วยโน่นนี่นั่นอาจารย์ก็เลยเอาเป็นว่าตอนเช้าเนี่ยอาจารย์จะฟรีของอาจารย์คือเราไม่ได้ทำงานแล้วเราลาออกแล้วไงเราก็จะอยู่บนเตียงอาจารย์ก็จะทาน ดื่มน้ำแก้วอะไรของเราจะประมาณ 9 โมง 9 โมงครึ่ง นะคะแล้วก็จะลากยาวมาจนถึงคล้ายๆการทำ IF แต่ก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าประมาณอาหารกลางวันก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3นะคะแล้วอย่างเงี้ยตอนกลางคืนเนี่ยบางทีก็มีผลไม้นิดหน่อยแล้วก็มีน้ำดื่มแล้วก็มีอะไรเงี้ยก็จบแล้วมื้อนึงของอาจารย์ อาจารย์จะเป็นคนมีวินัยเรื่องกินมากเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเหมือนกันนะคะให้เราไป ดูว่าอันไหนที่เรายังขาดตกบกพร่อง ฟังอีกครั้งหนึ่งอันไหนที่เรายังขาดตกบกพร่องไม่ต้องไปกังวลค่ะเราเติมได้ค่ะทุกคนเราเติมได้ค่ะคุณพี่สมมุติว่าบางคนบอกว่าเรื่องน้ำดื่มไม่ค่อยเป๊ะเลยเราก็ฝึกเอาอาจารย์ก็เหมือนกันเมื่อก่อนก็ไม่ได้แบบว่าดูแลเรื่องน้ำดื่มขนาดนี้เดี๋ยวนี้รู้เลยค่ะรู้นับด้วยรู้ด้วยนะคะรู้ด้วยว่าโปรตีนพอไหมน้ำดื่มพอไหมเราก็ฝึกได้ นะคะ ยังขาดเรื่องการดื่มน้ำนะไม่ค่อยเป็นเวลาดื่มน้ำน้อยไป บางทีก็ไม่ได้คอยสังเกตเลยว่าตัวเองดื่มน้ำจริงๆแล้ววันหนึ่งเนี่ย 1.5 ลิตร 1.6 ลิตร 1.7 ลิตรไหมไปดูไอ้ตรงนั้นนะคะถ้าเรื่องอาหารคุณยังไม่เป๊ะคุณก็ไปดูให้มันตรงเวลานะคะแล้วก็ไปงดอาหารหวานจัดมันจัดเค็มจัดแล้วก็ผลไม้หวานๆคุณก็หลีกเลี่ยงไปซะนะคะแล้วคุณก็ถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องความเค็มน้ำซุปน้ำแกงอะไรเงี้ยเราเลือกได้อยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าความเค็มมันมีตรงไหนนะคะแล้วก็ไปดูว่าเราดื่มน้ำเพียงพอไหม เราดื่มน้ำเพียงพอไหมเราออกกำลังกายเหมาะสมไหมอาจจะไม่ต้องแบบว่าโอ้โหลุกขึ้นออกมาวิ่งหรือว่าว่ายน้ำอะไรมันเป็นเรื่องเป็นราวหรอกอาจจะแค่เราเดินออกกำลังกายสัก10 นาที15 นาทีก็โอเคแล้วคุณ สัก10 นาที15 นาทีก็โอเคแล้วนะคุณถ้าคุณทำได้แบบนี้นะ การที่ดูแลไตคือจริงๆแล้วไตระยะ 1 2 3 A เนี่ยมันฟื้นฟูง่ายมากอาจารย์เห็นแบบอาจารย์เห็นปื๊ดเดียวเลยคุณสั่งอาหารอาจารย์เปิ้ลยิ่งคุณสบายใจบางท่านบอกว่าไม่มีเวลาเพราะว่าปกติเนี่ยจะซื้ออาหารทานเอง อันนี้คือปกติคุณซื้ออาหารทานเองอยู่แล้วพอมาเจออาจารย์เปิ้ลเนี่ยคุณไม่มีเวลาทำพอมาเจออาจารย์เปิ้ลคุณก็ทานอาหารของอาจารย์ก็เลยทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นอันนั้นอะใช่แต่ไม่ใช่ว่า คุณเคยกินอาหารแบบยังไงอ่ะแล้วคุณก็จะกลับไปกินเหมือนเดิมเพราะคุณคิดแบบว่าอ๋อมันเป็นระยะที่3อยู่เลย นะคะมันเป็นระยะที่3อยู่เลยเพราะฉะนั้นนี่ถ้าสมมุติว่าเราปรับเรื่องการกินสมดุลการกินแล้วเนี่ยอย่างอื่นจะดีขึ้นโอเคไหมนะคะโอเคไหมทุกคนเนาะอันนี้เพราะว่าเห็นคนไข้โรคไตระยะ2ระยะ3เนี่ยนะคะ วิตกกังวลเยอะก็มีนะคะก็ต้องมาบอกเขาหน่อยนะคะว่าเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะเอาใจแต่ระยะ 3B 4 5 อาจารย์บอกว่าระยะ 3B 4 5 เนี่ยเขามีจุดเสี่ยงสูงเขามีหลายหลายหลายเขาเรียกว่ามีจุดที่เซนซิทีฟเยอะนะเราก็แก้ไปปรับตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยให้เขาซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับคนสอนเหมือนกันนะที่ว่าจะต้องทำให้เขาแบบเนี่ยกินแบบนี้นะแล้วแบบนี้ทำแบบนี้นะทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้นะแล้วคุณไปทั้งที่พวกเราก็ฟังอาจารย์อยู่หลายร้อยหลายพันคนบางทีเป็นบางคลิปเป็นหลายหมื่นหรือคนเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจารย์ก็ต้องมีหน้าที่คือให้คนที่เป็นโรคไตระยะท้ายๆที่อาจารย์อยู่เนี่ย คุณไปทำแบบอ๋อจากไม่เคยรู้ว่าไอ้ค่าไตมันเป็นแบบไหนรู้แต่ว่าไตระยะ 1 2 3 A ไม่รู้เลยว่าค่า eGFR มันช่วยได้นะการที่ดูเปอร์เซ็นต์การกรองไตเป็นมันจะทำให้เรามีกำลังใจในวันที่ค่าไตมันขยับขึ้นเช่นวันนี้เป็นระยะที่4ก็จริงนะ แต่คุณเป็นระยะที่4อยู่ที่ 16% สมมติไหมแต่ถ้าว่า3เดือนหน้าคุณไปตรวจกับโรงพยาบาลคุณก็เป็นระยะที่4อยู่นะแต่คุณขึ้นมา 25% ละ นี่ คือประโยชน์ของการอาจารย์สอนสองช่องนะคะคือประโยชน์ของการดูค่า eGFR อาจารย์ว่ามันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนะคะอย่างสมมติว่าคุณพี่โคสิตากันเป็นระยะที่2สมมติเนาะ ในวันนี้ที่มาเจออาจารย์อาจจะเป็น 65% 65% แต่พอไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเป็น 75% ก็ยังอยู่ระยะที่2อ่ะแต่จาก 65 ขึ้นไปเป็น 75 มันขึ้นมาตั้ง 10% ถ้าสมมติวันนี้เราไม่ได้มานั่งดูกันเกี่ยวกับเรื่องค่า eGFR เนี่ย คนไข้ก็คิดว่าเป็นระยะที่2อยู่งั้นอ่ะ แล้วคนเราอ่ะมันจะมีแรงลุกขึ้นมาดูแลตัวเองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการกินไหมหรือว่าจะฮึดหน่อยไหมว่าไปหาคุณหมอกี่ครั้งก็ระยะที่2ระยะที่2แต่ไม่เคยรู้ตื้นลึกหนาบางเลยว่าระยะที่2ของเรากี่เปอร์เซ็นต์อันนี้สำคัญมากต้องรู้นะคะทุกคนอันนี้อาจารย์ที่บอกอาจารย์สอนมาเนี่ย3 ปีหลังมานี้นะที่แบบเข้มงวดไม่ใช่เข้มข้นเข้มงวดเข้มข้นมากกับคนไข้ไตระยะ 3B 4 5 เพราะอยากให้เขารู้ลึกๆเขาจะได้ไปดูแลตัวเองได้เนาะโอเคไหมเพราะฉะนั้น 1 2 3 A คุณไม่ต้องระวังเรื่องฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมากคุณแค่ระวังเรื่องผลไม้ที่หวานจัดเท่านั้นเองนะคะเนาะหลีกเลี่ยงพวกลำไยทุเรียนขนุนนะคะพวกนี้ต่างๆเหล่านี้ก็ให้ระวังนะจ๊ะเนาะส่วนข้อที่3ค่ะนะคะข้อที่3 อันนี้ก็เป็นปัญหาของคนไข้ไตระยะ 3B 4 5 เหมือนกันนะคะกังวลเหมือนกันไอ้เรื่องการไปกินนอกบ้านเนี่ยนะคะการไปกินนอกบ้านเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะคะที่ถามอาจารย์ก็คือ กลัวไปหมดเลย ไอ้ที่กินอยู่เนี่ยจะกินได้ไหมเนี่ยที่วางอยู่ตรงหน้าจะกินได้ไหมเนาะแม้แต่น้ำซุปบางคนมีอย่างนี้นะคะทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวบอกว่าไม่ได้กินน้ำซุป นะคะ แล้วคุณเป็นไตระยะท้ายๆแล้วคุณกินอย่างเงี้ยเช้ากลางวันเย็นคืออาหารไม่ได้ทำเองเลยอะนะอาหารไม่ได้ทำเองแล้ว3มื้อเลยแบบเนี้ย แล้วคุณบอกว่าคุณไม่ได้กินน้ำซุปกินแกงจืดคุณก็ไม่ได้กินน้ำซุปนะแต่คุณเชื่อไหมว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ค่าไตคุณอาจจะดีขึ้นช้า เพราะว่าแต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยเราไม่ได้ทำเองเราไม่ได้ผ่านการคุมโซเดียมสักมื้อเดียวเลยแล้วเราก็บอกว่าเราเลือกกินอันนี้คนไข้อาจจะไตเสื่อมลง อันนี้อาจจะเป็นปัญหาจริงๆก็ได้ ถูกไหมคะอาจจะเป็นปัญหาจริงๆก็ได้เนาะนะคะอย่างของคุณพี่เขาก็ไม่น่าห่วงว่าทำอาหารเองนะคะพอได้ฟังอาจารย์สอนทุกวันก็ดีขึ้นนะคะก็แค่ให้เราเข้าใจมากขึ้นอ่ะอาจารย์จะสอนเสมอว่าถ้าเข้าใจเรื่องอาหารโรคไตยังไงยังไงไตก็ไม่เสื่อมถูกไหมยังไงยังไงก็ไม่เสื่อมนะคะเพราะว่าอาจารย์มั่นใจมากเพราะฉะนั้นตอนนี้การกินอาหารนอกบ้านเช้าเที่ยงเย็นวันนี้ก็กินเมื่อวานก็กินนอกบ้านพรุ่งนี้ก็กินนอกบ้านกินนอกบ้านทุกวันแต่ว่าไม่กินน้ำซุปนะไม่กินน้ำแกงไม่จิ้มนะ เหล่านี้ก็อาจจะไม่ทำให้คนไข้ไตดีขึ้นสักเท่าไหร่หรอกนะ ฟังอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณยังซื้ออาหารทุกมื้ออยู่นะคะแต่คุณบอกว่าไม่กินน้ำแกงแล้วนะซึ่งเวลาที่สสส.สำนักโภชนาการหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆที่เขาแนะนำอะค่ะมันก็จะเป็นกว้างๆไงนะคะก็หลีกเลี่ยงการเติมน้ำซุปหรือว่าชิมก่อนปรุงหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ถามว่าถ้าคุณกินอย่างเงี้ยต่อเนื่องอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่ได้แบบ มีอาหารที่คุณปรุงแบบว่าโซเดียมต่ำๆเลยหรือโปรตีนสวยๆเลยสักหนึ่งมื้ออะไรเงี้ย ไตคุณดีขึ้นยาก นะคะค่าไตคุณดีขึ้นยากมันอาจจะดู แบบ มันยากขนาดนี้เลยมันไม่ยากหรอกค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าคุณต้องปรับใจนิดนึงว่า ในวันนี้ถึงแม้คุณจะเป็นไตระยะที่2หรือระยะที่3ไม่ใช่ว่าคุณก็จะชะล่าใจจะกลับไปกินเหมือนเดิมได้ทุกอย่างคุณก็ต้องมีสักอย่างแหละที่มันได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงการกินของคุณน่ะ แม้แต่คนที่ฟอกไตอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเรื่องเอาอาหารสำหรับคนที่ฟอกไตล้างไตมาสอนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะว่าแบบเดี๋ยวจะน้อยใจนะคะว่าอาจารย์ก็ไม่ค่อยสอนเลยนะคะอาจารย์ว่าถึงแม้คนฟังนะจะน้อยไม่เป็นไรนะแต่อาจารย์เชื่อว่ามีอยู่คนที่เป็นคนไข้ไตระยะต้นๆกับคนที่ล้างไตฟอกไตแล้วเนี่ย บางทีล้างไตฟอกไตเขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วที่สำคัญนะยิ่งตอนนี้นะคะทุกคนฟังนะอาจารย์ยิ่งเห็นคนไข้เนี่ยที่เขา ฟอกไตฉุกเฉินน่ะทุกคน แล้วเขาปรับการกินอ่ะพอปรับการกินแล้วอ่ะค่า eGFR มันพุ่งขึ้นอ่ะพอมันพุ่งขึ้นมันดีขึ้นเนี่ย เฮ้ยคนไข้ลดระยะการฟอกเนี่ยมีแล้วคนไข้ก็หยุดฟอกด้วยมีนั่นหมายความว่าอาจารย์ต้องไปช่วยเขาแล้วล่ะว่าถ้าคุณปรับพฤติกรรมการกินในช่วงระยะเวลาที่คุณฟอกไตฉุกเฉินหรือแม้แต่คุณล้างไตทางหน้าท้องล้างไตทางหน้าท้องก็เจอแล้วนะคนไข้คุณหมอให้หยุดฟอกแล้วนะเอ้ยคุณหมอให้หยุดล้างไตแล้วนะ มาคุมอาหารให้ได้ถ้าคนไข้คุมอาหารได้คนไข้ก็ไม่ต้องล้างไตไงพออาจารย์เห็นแบบนี้เพื่ออาจารย์เลยรู้ว่าเฮ้ยแสดงว่าสิ่งที่ถ้าคนไข้ไปโฟกัสแล้วก็ไปตั้งใจแล้วก็ไปดูแลเรื่องอาหารจริงๆอ่ะมันช่วยเขาได้ มันช่วยเขาได้น้ำพริกใส่กะปิ ได้ไหมถึง 54% คือจริงๆกับ กะปิเนี่ยนะคะต้องนิดเดียวนะคะปลายช้อนเลยนะคะเอาแค่กลิ่นพอนะคะเนี่ยระยะ 3A 3A ถ้าไม่คุมมันก็ไปมันก็ต่ำกว่า45ต่ำกว่า40ต่ำกว่า50 3A ต่ำกว่า50ก็น่ากลัวนะแต่วันนี้ 3A อยู่54ก็คุมไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกก็ไม่ต้องกังวลมากแต่อย่างที่บอกก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลยเลยนะคะนี่สำคัญนะคะเรื่องการกินเนาะ3ข้อนี้นะคะอาจารย์เอามาบอกกันสำหรับคนไข้ที่วิตกกังวลอยู่นะคะอาจารย์บอกแล้วนะคะว่าตอนนี้นะคะอาจารย์มีทุกอย่างให้คุณแล้วนะคะมีความรู้ที่ออกมาสอนทุกวันนะคะมีตำรานะคะมีหนังสือทั้งหนังสือแล้วก็วิดีโอบุ๊กที่อาจารย์เปิ้ลมีเร็วที่ออกเนี่ยเล่มนี้เสร็จแล้วใครสั่งจองวันนี้นะคะอาจารย์ว่าอาทิตย์หน้าน่าจะได้ส่งทันแต่ก็ น่าจะได้อะนะแต่ว่าก็ 80% นะทุกคนนะคะ 80% นะอาทิตย์หน้าที่ไม่เกินวันศุกร์อ่ะน่าจะได้นะคะใครสั่งวันนี้นะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็ส่งได้เยอะแล้วนะคะแล้วก็ วันจันทร์ส่งอีกนะคะวันจันทร์วันอังคารวันพุธเพราะตอนนี้ก็คือตำราก็เริ่มได้มาแล้วก็เหลือแต่อาจารย์เซ็นพอดีว่าปากกาหมึกมันไม่ค่อยดีนะก็เลยหยุดเซ็นก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เซ็นใหม่แล้วก็จะส่งให้ล็อตแรกนะคะบอกเลยว่าสวยงามมากนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นความรู้ที่เข้าใจง่ายๆคุณก็สามารถที่จะดูเทคนิคแต่ละเทคนิคได้ด้วยไม่ได้มีตัวอย่างอยู่ห้องนู้นนะคะคุณก็สแกน QR code ได้เลยมีทั้งหนังสือมีทั้งตำราอาหารมีทั้งเล่มกินอยู่อย่างไรเมื่อไตเสื่อมมีทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะมีทั้งน้ำจิ้มน้ำซอสมีทั้งน้ำพริกมีทั้งขนมนะคะมีทุกอย่างมีทั้งอาหารส่งไปให้คุณคุณอุ่นกินฉีกซองกินแล้วเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลมีให้คุณทุกอย่างแล้วเป็นทางเลือกคืออาจารย์ว่าถ้าเป็นโรคไตเนาะน้องดารณีก็คือครบวงจรอยู่ในนี้แล้วค่ะอยู่ในตัวอาจารย์เปิ้ลนี่ครบวงจรแล้วนะนี่เหลืออะไรอีกนะที่ยังไม่ได้อ๋อมี ปรึกษาทางโทรศัพท์ได้อีกนะคะมีปรึกษาทางโทรศัพท์ได้อีกนะคะมาพบอาจารย์ที่ศูนย์นครราชสีมาได้อีกนะคะให้ดูแลรายเดือนราย 3 เดือนได้อีกโอ้โหเอาไงอีกคะเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะเอาความรู้ที่อาจารย์สอนไปเป็นหมอรักษาตัวเองค่ะทุกคนค่ะนะคะในวันที่อาจารย์ยังมีแรงสอนได้อยู่นะตอนนี้ยังสาวอยู่ก็เลยสอนได้มากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนนะคะ ไปเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะแล้วบ้านที่ดีที่สุดก็คือบ้านเรานี่แหละนะคะดูแลตัวเองซะแล้วก็อาหารที่ดีที่สุดนะคะก็คืออาหารที่เป็นยาที่อาจารย์สอนทุกวันนี้แหละเนาะ กินตำถั่วฝักยาวได้ไหมคุณเกศลินกินได้ค่ะแต่คุณเกศลินต้องไประวังเรื่องโซเดียมนะคะระวังเรื่องโซเดียมวันนี้สั่งขนมไปแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะตอนนี้นะคะซอสผัดนะคะซอสผัดกับ น้ำสลัดนะคะเดี๋ยวถ้าออกมาให้เห็นหน้าตาเดี๋ยวจะแจ้งนะคะว่าราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นยังไงนะคะแล้วก็คิวต่อไปก็คือไอ้ที่กำลังจะทำนี่แหละค่ะเนี่ยนะส้มตำนี่แหละค่ะนะคะเดี๋ยวทำน้ำส้มตำไทยรักไตมาให้นะคะรับรองนะคะอันเนี้ยนำเสนอเลยนะคะน้ำส้มตำไทยรักไตนะคะคุณเคยเห็นไหมไอ้นะน้ำปลาร้าเหรอแต่ของอาจารย์ไม่ได้ใส่ปลาร้านะเป็นน้ำส้มตำไทยนะทุกคนนะคะเป็นน้ำส้มตำไทยนะคะที่จะมีมาให้พวกเรานะคะมีคุณแค่เตรียมเครื่องมะละกออะไรของคุณอะแล้วคุณก็ใส่น้ำแล้วคุณก็อาจจะไปแบบคลุกๆโขลกๆนิดนึงนะคะก็จะได้ทานน้ำส้มตำส้มตำแสนอร่อยนะคะยังไม่ได้กินขนมเปี๊ยะเลยนะคะสั่งนานแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลให้แอดมินส่งให้นะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลให้แอดมิน ติดต่อสอบถามดูว่าทำไมถึงไม่ได้นะคะเกิดความผิดพลาดประการใดนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้ามีส่งอีกรอบหนึ่งนะคะถ้ายังไงตกหล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลอาจจะดูไปตรวจสอบให้เขาตรวจสอบดูนะคะแล้วก็ให้เขาส่งไปให้นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะด้วยรอบส่งของขนมเปี๊ยะจะไม่ค่อยเหมือนใครนะคะแล้วก็อาหารของอาจารย์เปิ้ลจะเป็นอาหารที่สดใหม่นะคะก็จะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องการจัดส่งที่ล่าช้าบ้างเร็วบ้างช้าบ้างส่งผิดส่งพลาดได้บ้างยิ่งมีจำนวนการสั่งปริมาณมากข้อผิดพลาดมันก็เป็นไปได้มากเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มาปรับปรุงเลยนะเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆบางทีอาจารย์ก็ดุน้องเหมือนกันนะคะเห็นอย่างนี้นะคะดุค่ะดุเลยแหละอาจารย์เปิ้ลนะคะก็ไม่อยากให้พวกเราต้องรอหรือว่าไม่อยากให้พวกเราต้อง ผิดหวังนะคะจาก อาหารของอาจารย์เนาะโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมนะทุกคน อาหารโรคไตให้ไว้ใจอาจารย์เปิ้ลนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ สำคัญที่สุดของคุณก็คือกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลกลับบ้านดีกว่านะคะนี่ตอนนี้อยู่โคราชพอดีว่าร้านทำผมเขายังไม่เสร็จลูกค้าก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนค่ะพอดีมีลูกค้ามาต่อผมนะคะลูกค้ามาต่อผมแล้วก็ยืดผมอะไรเงี้ยค่ะก็น้องแป้งเข้าไปเรียน อาจารย์ก็เลยอยู่เป็นกำลังใจช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วค่ะก็นั่งเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะเข้ามาที่นครราชสีมาอีกนะคะถ้าใครอยากจะมาเจออาจารย์ก็มาได้เลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลกำลังจะทำเนี่ยค่ะห้องนี้นะคะห้องนี้นะคะห้องนี้อาจารย์เปิ้ลจะทำให้เป็นห้องอาหารคลีนนะคะเนี่ยนะคะเป็นคาเฟ่อาหารคลีนนะคะ อันนี้จริงๆข้างในเป็นออฟฟิศอาจารย์นะคะเนี่ยข้างในเป็นออฟฟิศแล้วก็ตรงนี้นะคะอาจารย์เห็นไหมคะมันโล่งขึ้นเห็นไหมเห็นไหมคะโล่งขึ้นนะคะอาจารย์จะทำเป็นห้องทำเป็นร้านอาหารคลีนเล็กๆนะคะที่เป็นคล้ายๆคาเฟ่นะคะอยู่ติดศูนย์โรคไตของอาจารย์แล้วก็อยู่ติดร้านเสริมสวยทางนี้นะคะนี่ห้องเป็นห้องตรงกลางนะแล้วข้างหลังตอนนี้คุยกับช่างละจะให้ช่างมาทำเป็น ครัวอาหารคลีนนะคะซึ่งแยกกันกับครัวอาหารโรคไตแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นอาจารย์เปิ้ลเป็นป้ายันแล้วก็เป็นเชฟมิวนี่แหละค่ะที่ช่วยกันดูนะคะจะทำเพื่อให้ คนไข้มีทางเลือกนะคะแล้วก็มีเบาหวานคนไข้มะเร็งคนอยากลดน้ำหนักนะคะคนโคราชจะได้มีโอกาสแล้วก็ใครที่อยากจะให้สั่งแบบนี้เป็นแพ็กเกจส่งที่ต่างจังหวัดก็ได้เลยนะคะในวันนี้สมมุติว่าคนไข้เนี่ยเป็นไตระยะ 1 2 3 A เราเหมือนเราคุมอาหารเบาหวานซึ่งอาจารย์เปิ้ลเนี่ยดูค่าเลือดให้ทุกคนอยู่แล้วถูกไหมถ้าเป็นรายเดือนน่ะ ถ้ามาอยู่คุณอาจจะได้มาอยู่ใน ครัวของอาหารคลีนก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นไตระยะต้นๆเนี่ยนะคะคุณก็สามารถทานอาหารคลีนได้ก็ตอนนี้ก็เป็นอีกครัวหนึ่งที่สร้างคู่กันกับครัวโรคไตนะคะ คือในสมองนี่มันมีแต่ เรื่องราวเหล่านี้มันโฟกัสมันทำให้อาจารย์มีความสุขเพราะพวกเราทุกคนค่ะไม่ว่าอะไรก็ตามนะถ้าเรามีความสุขมี energy ที่ดีมีพลังงานที่ดีมีความรู้สึกที่ดีทั้งกับตนเองและก็ของคนอื่นนะคะชีวิตเราจะมีค่ามากแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งเราก็จะไม่ได้ต้องมานั่งคิดเรื่องอะไรที่มันไม่สบายใจเรื่องทุกข์ใจนะคะเราก็จะคิดแต่อะไรที่มันจะสร้างสรรค์พัฒนานะนี่คือตัวอาจารย์เปิ้ลเลยแหละเป็นแบบนี้เลยแหละนะคะแก้ไขไม่ได้แล้วเป็นนี้ตั้งแต่น้อยๆนะคะทุกคนนะคะคงโชคดีนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนนะคะคุณสุภากรนะคะเอ๊ะไม่ค่อยเห็นชื่อนี้เลยนะคะขอบคุณนะคะคุณพี่นะคะน้องดารณีนะคะยังขาดโรตีรอได้ค่ะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนคุณเกษรินนะคะโอเคโชคดีค่ะทุกคน